สวัสดีครับทุกคน ผมตัว LT journey นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศจากไปเที่ยว แวะมาทำบุญกันที่ วัดพระบาทน้ำพุครับทุกคน วันนี้ที่ผมมาเป็นวันอาทิตย์เนี่ย ทุกคนดูบรรยากาศนะ คนเยอะมากนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ จะมากับ กลุ่มของ ดาราอะไรนะ ชื่อชื่อทีมโอว่าอะไรนะ ดาราบางกอกอะไรนะ
ดาราบางกอกฟิล์ม
ดาราบางกอกฟิล์มครับทุกคน นี่คนนี้แนะนำก่อนเลยนะ
ครับ
กรุ๊ปโอ
ชื่อ LT journey ครับวันนี้กลุ่ม
นั่นนั่นนั่น
โอเอฟ ไอ แอล
<laughs> สลับช่องกันแล้ว ก็จะเป็น
เป็นเป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันมานานต้องมาเจอตอนงานบุญนี่แหละ
เป็นเหมือนเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันครับทุกคนก็มีโอกาสวันนี้ก็มาแบ่งกัน มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันครับทุกคน ตอนนี้มาถึงวัดพระบาทน้ำพุเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วก่อนที่เราจะมาถึงวัดกันนะครับทุกคน
You got it all on tap.
ทริปนี้นะครับทุกคนเราเริ่มสตาร์ทจากคอนโดของโอนะครับ โดยที่ผมเอารถมาจอดที่คอนโดโอ แล้วก็เรานั่งรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปสนามบินดอนเมืองนะครับ เพราะเราได้ทำการเช่ารถไว้ที่นั่นครับ เดี๋ยวเราไปรับรถที่สนามบินดอนเมืองครับ บรรยากาศตอนเช้าบน รถไฟฟ้านี่คือสวยงามแสงสวยมากครับทุกคนนั่งดูวิวเพลินเลย ระหว่างทางก็จะมีเพื่อนร่วมทางขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นคุณเกียงแล้วก็คุณอานิวนะครับ ที่เราจะไปทำบุญด้วยกันวันนี้ที่วัดพระบาทน้ำพุ ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ เราก็มาถึงสนามบินดอนเมืองครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามารับรถนะครับที่ ดอนเมืองนี่แหละทุกคน เราใช้ของนี่ เอลวิสตัวนี้นะครับทุกคน
เราเช่ารถเอาจะได้สะดวกหน่อย รับรถตอน แปดโมง แล้วก็ปกติก็คือ
อันนี้โอติดต่อมาทางเน็ตเลยใช่ไหมผ่านเว็บ
ผ่านเว็บผ่านเว็บใช่หาเองหาเอง เคยใช้บริการอยู่ก็คิดว่าเจ้านี้โอเคอะ
อืม รถที่เราจองไว้จะเป็นอ่าโตโยต้า วีออสนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ รถเป็นยังไงสภาพไหนเนาะ ถ้าใครสนใจก็เนี่ยครับ สามารถสั่งจองได้ทางอินเทอร์เน็ตเลยทุกคนดู ก็มารับรถที่ดอนเมืองตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ วัดพระบาทน้ำพุกันอีกทีครับทุกคน เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็ได้รถมาแล้วครับทุกคน เป็น Toyota Altis ครับ พอดี Vios เขาไม่มีก็ได้ได้ Altis มาคันนี้ ตอนนี้เราก็ได้รถแล้วนะครับทุกคน สมาชิกพร้อมเดินทาง
เรามีความโชคดีหนึ่งอย่างวันนี้
โชคดีที่ว่าคือ
เรียกว่าคือเราจองรถคันเราจองรถวีออส แต่วีออสไม่ว่างเขาเลยให้มาติดมาในราคาปกติ
อืม ก็ได้นั่งกว้างสะดวกกว่า
สบาย
เดิมเนาะ
เออ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่วัดพระบาทน้ำพุเลยครับทุกคน ดูด้านหลังเป็นไงกันบ้าง
อิ่มแล้ว
ยังดีอยู่ ยังไม่มีช็อตตื่นเต้น
<laughs> เดี๋ยวเจอกันที่วัดพระบาทน้ำพุครับ หลังจากเดินทางจากสนามบินดอนเมืองใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงวัดพระบาทน้ำพุแล้วครับทุกคน ด้วยความที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ รถในวัดจะค่อนข้างเยอะเลยครับ เมื่อมาถึงพี่ๆเขาก็โบกให้เราไปจอดในโซนที่บริจาคของได้เลยครับ หลังจากจอดรถก็จะมีรถกอล์ฟพาเราไปยังจุดนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์มานะครับทุกคนรถก็จะเยอะนิดนึงแล้วก็มีพี่เขาขับรถมาให้ นี่พี่พาไปส่งถึงไหนครับเนี่ย
อ่าหลวงพ่อ
อ๋อใช่
ที่เป็นศพเป็นอะไรเนี่ย
ข้างหลังมองกล้องหน่อยเร็ว ก็มีรถขับพามาถึง
นี่ฮะหลวงพ่อ
หาหลวงพ่ออ๋อไม่ไกลมากโอเค
จะมาไม่
เราก็ถึงแล้วครับทุกคน
จอดอยู่หน้า
ปกติเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะอย่างนี้ทุกอาทิตย์ไหมพี่
ทุกอาทิตย์เลย
เยอะเนาะก็ยังโอเคเนาะ
มันก็บางบางอาทิตย์
อย่างมุมนี้ก็คือมุมที่เราจะมาพบหลวงพ่อเลยใช่ไหมครับ
เอ่อทุก ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
ถ้าวันจันทร์วันอะไรไม่ไม่ไม่เจอ
อ๋อ พูดถึงที่นี่เขายังขาดแคลนอะไรครับพี่ ถ้าทางนี้ต้องการจริงๆต้องการอะไรอีก
เห็น เห็นหลวงพ่อพูดอะไรน้ำหวานอะไรนี่แหละ
น้ำหวานใช่ไหมครับอ๋อ
น้ำหวานแล้วโอวัลตินเนี่ยโอวัลตินแล้วข้าวแฟนี่แหละ
อ๋อโอเคก็ยังขาดน้ำหวานโอวัลตินกาแฟนะครับทุกคน ใครมีโอกาสก็นำมาบริจาคที่นี่ได้เลยน้ำหวานโอวัลตินกาแฟนะครับ โอเคขอบคุณนะครับพี่ ตรงนี้นะครับเขาจะมีโซนคล้ายๆเหมือนโรงทานจะมีแบบผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะเอา ขนมเอาน้ำเอาอะไรนะครับมาให้กับ คนที่เอาของมาบริจาคนะทุกคนดูนะ อย่างร้านนี้นะครับเป็นร้านไอศครีมนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นป๊อปคอร์น
ทำจากวัวที่มาหลวงพ่อถ่ายชีวิตวัวมานะครับวัวนมแล้วก็มาทำไอศครีมเลี้ยงพวกผู้ที่มาทำบุญที่วัดครับ ลองดูลองดู น้องคนที่ต่างนั้นเขาเป็นเชฟนะ <laughs> ไม่ได้มั่วๆเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่ามันอร่อยพอจะสู้ที่ร้านสะดวกซื้อได้ไหม
โซนนี้ครับก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นบรรยากาศนะครับที่นี่มันเป็นบรรยากาศเหมือนการแบ่งปันกันนะครับทุกคน ก็คือใครมีอะไรก็เอามาแบ่งใครทำธุรกิจอะไรขายขนมขายอะไรเงี้ยหรือว่าใครอยากจะแบ่งปันอะไรก็เอามาแบ่งได้เลย เดี๋ยวเราตอนนี้คือผมรอเวลาที่จะเข้าพบหลวงพ่อนะครับก็รอต่อคิวกันอยู่ วันนี้หลวงพ่อท่าน อยู่เองอะนะครับเดี๋ยวเรารอเวลาแค่นั้นเอง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับทุกคน เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับก็จะเป็น เวลาถึงคิวที่เราจะพบหลวงพ่ออลงกตแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาของกลุ่มเรานะครับที่จะเข้าไปถวายปัจจัยแล้วก็สิ่งของต่างๆนะครับที่ทุกคนร่วมทำบุญร่วมบริจาคกันมาครับทุกคน บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้ครับเป็นห้องแอร์เย็นๆเผื่อใครยังไม่เคยมานะครับ เลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนโดยที่งานวันนี้เราร่วมกับ ดาราบางกอกฟิล์มครับทุกคนเป็นค่ายหนัง ที่เพิ่งเกิดไม่นานนี่ครับทุกคน ทุกคนก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกลับบ้านกันไปครับ เราใช้เวลาตรงนี้กันไม่นานนะครับด้วยความที่มีปริมาณของคนหลายคนแล้วก็หลายกลุ่มที่จะมา ร่วมทำบุญกับหลวงพ่ออีกเช่นกันครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศการเอาของแล้วก็ มาบริจาคที่ วัดพระบาทน้ำพุแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังเตรียมเดินทางกลับแล้วแต่ว่าจะแวะไปหาอะไรกินกันแล้วก็อาจจะแวะที่เขื่อนป่าสักกันนิดนึงเดี๋ยวรอดูอีกทีครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ก็มาดูวิวสวยๆกันที่ รางรถไฟลอยน้ำแห่งนี้ที่โคกสลุงครับทุกคนตรงนี้ผมไม่ได้ถ่ายมาเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแยกเป็นอีกคลิปให้ทุกคนได้ดู ตรงนี้เป็นแค่ตัวอย่างสำหรับคลิปต่อไปครับบรรยากาศที่นี่สวยมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่อิ่มบุญอิ่มใจครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ LT journey ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.